วันนี้เราจะหมักหมูจ้ะ อันนี้อะไรคะ
กระเทียมตะไคร้นะคะ
ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้หรือเปล่า
กระเทียม กระเทียม
กระเทียมกับตะไคร้นะคะ หั่นให้ดี หั่นให้เข้ากัน หั่นเข้าไปแล้วก็จะ
ซอส
เติมด้วยซอส
ผงนัว
ซอสอะไร ซอสน้ำมันหอย น้ำมันหอย อันนี้ผงนัว ใส่ผงนัวด้วยนะคะ เราจะหมักหมูจ้ะ หมักหน้ากากหมู หูหมูจ้ะทุกคน ตอนนี้พ่อบ้านก็กำลังทำการหมักก่อนนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่รสดี พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันเค็มค่ะ
ให้มันเหลือง
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันเค็มค่ะ เอาเลยค่ะ เอาถุงมามัดมือก่อนนะคะ โอเค อ้าว โคเลโคเลเข้าไปเลย คั่นไปคั่นมาเด้อจ้ะเด้อ ให้มันเข้ากัน อาจจะใส่มือจักหน่อยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันสุกมันก็ เชื้อโรคมันก็ไปเองนั่นแหละ <laughs> แล้วก็ทำการหมักนะคะ หมักง่ายๆจ้ะ ใส่พริกไทยด้วยไหมเนี่ย อ๋อ พริกไทยไม่มีใช่ไหม ใส่แต่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้
หั่นตะไคร้ ตำตะไคร้ดีๆ แล้วก็ใส่กระเทียมจ้ะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสหอยนางรม หรือเกลือรสดี ง่ายๆ จังซี่แหละจ้ะ เนี่ย เสร็จแล้วนะคะทุกคน เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปย่าง เตาเราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ เราจะย่างนะคะทุกคน หมักเสร็จแล้วเราก็เตรียมลงย่างเลยนะคะทุกคน นี่เอาหูลงก่อน ย่างปิ้นขึ้นสิคะ ปิ้นขึ้น
เอาหูก่อน
นี่ค่ะ อันนี้ก็หูเหมือนกันจ้ะ หูหมู อันนี้หน้ากากนะคะ เราซื้อมาหน้าเดียวค่ะ แต่ว่าเรากินวันละครึ่งหน้าเนาะค่ะเนาะ ครึ่งหน้าก็ได้จะประมาณนี้แหละค่ะ กินสองตายายนะคะทุกคน
เอาเลย
อันนี้เราก็จะเอาลงไปย่างค่ะทุกคน ย่างหน้ากากหมู หูหมูด้วยกันจ้า มารอดูตอนมันสุกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มาดูตอนสุกนะคะ นี่แหละจ้า ย่างหมูใกล้จะเสร็จแล้วนะจ้าทุกคน กำลังแซ่บๆ ถาดเราอีกถาดหนึ่งไปไหน นี่แหละจ้ะ ย่างหมูยามนี้เราละจ้ะ นี่ อันนี้ย่างเสร็จแล้วนะคะ รอบแรกย่างเสร็จแล้ว อันนี้รอบสองจ้ะทุกคน รอบสอง น่าทานกันไหมจ้า นี่ค่ะ หูหมูย่าง อร่อยมากเลยนะจ๊ะ เด็ดค่ะ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ แซ่บๆ นัวๆ มีส้มตำด้วยนะจ๊ะ มีส้มตำกับแกล้มด้วยจ้า มาทานด้วยกันจ้า